สวัสดีครับ อันนี้มารีวิวตู้เซฟ ANSOL รุ่น E50EA นะครับเรามาดูโฉม ของตู้เซฟตัวนี้กันครับ ออกแบบมาเพื่อยึดติดผนังครับ มีทั้งหมด 4 จุดนะครับ มีอุปกรณ์ปุ๊กยึดติดผนังไปให้ลูกค้านะครับผม เรามาดูขนาดของตู้นะครับ ความกว้าง 35 นะครับ ความยาว 31 สูง 50 นะครับผม เรามาดูโครงสร้างประตูนะครับ อันนี้หนา 4 มิลครับ ความพิเศษคือมีปุ๊ก ตัวล็อกนะครับ 3 ตัวนะครับ ชั้นถอดได้นะครับ เก็บโฉนดที่ดินได้ โน้ตบุ๊กได้นะครับ โทรศัพท์ต่างๆ และของมีค่าต่างๆ สามารถเก็บได้นะครับผม ตัวนี้ใช้งานง่ายนะครับ ตั้งรหัส 7-9 ตัวนะครับ สามารถเปลี่ยนรหัสได้นะครับ ตามที่ลูกค้าต้องการคือกดปุ่มรีเซ็ตด้านข้างนี้นะครับผม ฝากตัวนี้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ